ช่วงนี้มาดูกันที่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกันที่คุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย Media Marketing จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยครับดัชนี
ครับสวัสดีครับ
ในเปิดตลาดมาช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีทิศทางดีขึ้นโดยปริมาณการซื้อขายที่มา support นะฮะ
ครับ
ทางด้านของทาง ASL มองดัชนีรอบนี้เนี่ยแนวต้านเมื่อวานปิดไปอยู่ที่ 1283.20 นะครับวันนี้เนี่ยให้แนวต้านอยู่ที่ระดับ
ครับ
1,300 จุดนะฮะโดยมีจุดรับที่สำคัญคือระดับ 1260 แล้วก็มองว่าถ้าหลุด ลงไปเล่นต่ำกว่า 1260 อีกเนี่ยนะครับก็ให้เรามาเพิ่มความระมัดระวัง
อืม
นะครับให้ตัดขาดทุนเลยด้วยซ้ำไปนะตัวหุ้นฮะวันนี้เอาหุ้นของตัวมิ้นเมื่อวานนี้มิ้นเนี่ยขยับจาก 22.30 บาทมาปิดอยู่ที่ 22.50 บาท นะครับแล้วก็ให้แนวรับของตัวมิ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 22 บาท ตัวมิ้นเนี่ยระดับราคาหุ้นของตัวมิ้นเนี่ยมันมีลักษณะของการขยับขึ้นไปเล่นที่ 25 บาทกว่านะฮะแต่ยังไม่สามารถเดินหน้าได้รอบนี้เนี่ยที่ 22.50 บาทที่เป็นราคาปิดเนี่ยเอาราคาเริ่มแรกก่อน ให้ไปที่ระดับประมาณ 23 บาทให้ได้ซะก่อนนะถ้าได้ 23 บาทเนี่ยคงจะเดินหน้าต่อเนื่องได้นะครับแต่ดูผลการงานงวด 9 เดือนเมื่อเปรียบเทียบกับ ปีที่แล้วเนี่ยยังอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะครับคงต้องรอดูงบไตรมาสนี้แม้ว่างบไตรมาสนี้จะมาเนี่ยเนื่องจากการท่องเที่ยวคนไม่ได้เข้ามาเต็มที่นักนะเพราะนั้นก็ทำรายได้ใกล้เคียงกับปีที่แล้วเพราะฉะนั้นราคาเป้าหมายทางมูลค่าที่แท้จริง จากตัว PE กับ Earning per share เนี่ยราคาหุ้นน่าจะยืนอยู่ประมาณ 24 บาทถึง 24.50 บาท ตัวที่ 2 เป็น ADVICE นะอยู่ในกลุ่มพาณิชย์หุ้นตัวนี้เนี่ยปิดไป 5.75 บาทบวกไป 5 สตางค์ แนวโน้มของผลการงานที่ดูแล้วเนี่ยนะครับหุ้นตัวนี้ ในแง่ผลการงานใช้พอใช้ได้ในกลุ่มพาณิชย์แต่ระดับราคาหุ้นเนี่ยคงเล่นอยู่ประมาณสัก 8 บาทนะฮะในแง่ของ 8 บาทมากที่สุดเนี่ยไม่น่าเกิน 10 บาทนะหุ้นตัวนี้แต่ก็เป็นโอเคเป็นลักษณะของการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ยอดขายดีฮะกำไร ดีเรียกว่าพอใช้เลยนะพอใช้เลยอีกไตรมาสหนึ่งเข้ามาเนี่ยจะบีทกว่าอาจจะสามารถชนะปีที่แล้วได้นะครับเพราะนั้น ตัวหุ้นระยะกลางดีนะระยะสั้นเนี่ยเนื่องจากมีการขยับทางเทคนิคขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นสายสัญญาณในรอบนี้เนี่ยที่ระดับ6บาทน่าจะเป็นลักษณะของการขึ้นทดสอบแล้วก็ทะลุผ่านนะครับอย่างไรก็ตามจุดรับที่สำคัญซึ่งไม่น่าเกิดนะฮะ5.30 บาทที่ต่ำ ลงไปเนี่ยเนื่องจากสภาวะของตลาดโดยภาพรวมใหญ่เป็นในทิศทางขาขึ้นมาแล้วนะ ตัว AD ตัวนี้เนี่ยมีการขยับขึ้นมาตั้งแต่ ระดับสักประมาณ5บาท ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเทรนขึ้นต่อเนื่องถ้าตีด้วย trend line ไปเนี่ยราคาหุ้นควรจะไปยืนอยู่ที่ระดับ7บาทกว่าๆละนะฮะใกล้เคียงกับ8บาทไปละนะครับเพราะฉะนั้นเทรนในแง่ของจุดรับเนี่ยเอาเป็นว่าสู้ที่ระดับราคา5.50 บาทต่ำกว่า5.50 บาทลงมาเนี่ยน่าสนใจ IVL ฮะ เป็นหุ้นที่ ไม่ใช่ IVL ตัวเดียวมีทั้ง PTGC ด้วยทั้ง2ตัวเนี่ยถูกดึงขึ้นมาจากระดับราคาซึ่งมันต่ำมาก ผมว่าการ short sell ดูจากการ short sell ของตัวหุ้นหลายๆตัวเนี่ยมันเริ่มมีการ reverse กลับมาหมดนะครับเพราะฉะนั้น IVL ที่ระดับราคา 19 บาท 20 สตางค์ที่ปิดไปบวกไป 60 สตางค์ข้างหน้าเนี่ยนะครับระดับราคาเป้าหมายนั้นอยู่ที่ประมาณ 25 บาท แต่ระยะสั้นเนี่ยนะฮะคงขึ้นไปทดสอบระดับ 20 บาทกับ 22 บาท ในแง่ผลการงานปีนี้ของตัว IVL เนี่ยน่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมานะครับแต่การเติบโตยังไม่ได้เติบโตอย่างเต็มที่เพราะยังมีสภาวะภูมิรัฐศาสตร์ในแง่ของแต่ละที่ที่ยังประสบปัญหาในแง่ตัวระบบเศรษฐกิจใหญ่ เพราะนั้นแต่อย่างไรก็ตามภาพโดยรวมเนี่ย IVL เป็นหุ้นที่น่าจับตาลงมาต่ำมากเกินไปนะระดับราคา
ครับ
แนวต้านตอนนี้ให้ไว้ที่ 20 บาท แต่อย่างที่กลับเรียนนะฮะ 25 บาทเป็นราคาเป้าหมายในระยะกลางของตัวหุ้นตัวนี้นะฮะไม่ใช่เป็นระยะแค่อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรออีกสักนิดหนึ่งนะฮะว่าจะสามารถขยับในทางที่เพิ่มขึ้นได้มากน้อยขนาดไหน TU ครับ
ครับ
อ่อนตัวลงมาค่อนข้างลึกนะฮะอ่อนตัวลงมาค่อนข้างลึกนะครับ12 บาท 60 สตางค์แนวต้านตัวบนเนี่ยวางตำแหน่งไว้ที่ระดับราคาประมาณ 15 บาทนะครับแต่ก็ต้องดูฮะว่าคราวนี้เนี่ยจาก 12 บาท 60 เนี่ยจะสามารถขยับขึ้นไปเล่นที่ระดับราคา 13 บาทได้เร็วขนาดไหนนะครับก็เริ่มมีสายสัญญาณทิศทางดีขึ้นนะครับเป็นหุ้นตัวหนึ่งในแง่ของการ rebound หลังจากที่บริษัทประสบปัญหาต่างๆมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อ่อนตัวลงมาเล่นระดับล่างเนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะของการ rebound ครับก็ TU ก็เป็นหุ้นที่น่าจับตาอีกตัวหนึ่งฮะนะฮะตัว BDMS ข่าวที่เกี่ยวข้อง ในแง่ของตัวอุตสาหกรรมก็คงชี้แจงกันหลายที่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น
อืม
BDMS บำรุงราษฎร์ PR9
อือฮึ
ลาดพร้าวเอกชน อีกตัวหนึ่งคือบางกอกเชน BCH นะฮะผมเอา
อือฮึ
B 3ตัวเนี่ยนะราคาต่ำเกินไปนะครับแต่ BDMS เนี่ยขึ้นมา 19.50 บาท earning per share ปีที่แล้วได้71 9 เดือนได้71 สตางค์76 สตางค์ถ้าบวกไป 25 ตังค์ก็ได้บาทกว่าบาทกว่าในตัว BDMS เนี่ยเล่น PE ประมาณไม่เคยเล่น PE ถึง 25 เท่า แต่ถ้าเป็น PE 25 เท่าคือ 25 บาท เพราะนั้นระดับราคาหุ้นเขาเนี่ยจากระดับราคา 19 บาทกว่าเนี่ยน่าจะไปขยับที่ระดับราคา PE สัก 22 เท่า 23 เท่าน่าจะได้เห็น รอบนี้เนี่ยใน BDMS น่าจะกลับขึ้นไประดับราคาประมาณ 23-25 บาท ในขณะที่บำรุงราษฎร์เนี่ยearning per share ของปีนี้อาจจะน้อยกว่าปีที่ผ่านมาในงวดปีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับราคาของเป้าหมายของเขาจะยืนอยู่ประมาณสัก 180 บาท บางกอกเชนเนี่ยฮะต่ำมาก
อือฮึ
นะครับ ระดับราคาหุ้นอยู่ที่ประมาณ9บาท10 บาทเนี่ย earning per share จะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นระดับราคาเป้าหมายของบางกอกเชนเนี่ยควรจะไปยืนอยู่ที่ระดับราคาประมาณ 13-14 บาท น่าจะเป็นราคาเป้าหมายเขานะครับ พระราม 9ระดับราคาหุ้นของตัวพระราม 9 earning per share ปีนี้ของพระราม 9 จะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมานะใกล้เคียงนั่นหมายถึงว่าอาจจะไม่ถึงกับขั้น beat และ กำไรเกิดขึ้นนะแต่จะราคาใกล้เคียงกับปีที่แล้ว เพราะนั้นระดับราคาที่ลงมาอย่างเงี้ยนะค่อนข้างจะ ต่ำราคาเป้าหมายของตัวพระราม 9 ที่ทำไว้ได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 23-24 บาท เพราะนั้นหุ้นทั้ง 4 ตัวนะฮะ เป็นหุ้นเด่นในกลุ่มของโรงพยาบาลนะฮะก็ฝากเรียนให้พิจารณาด้วยตัวสุดท้ายนั้นเป็น VIS เป็นหุ้นโรงพยาบาลตัวเล็กตัวหนึ่งนะฮะแต่ระดับราคา 10 บาทกว่าๆเนี่ยน่าจะขยับในทิศทาง ที่ขึ้นไปได้นะครับ เพราะนั้นก็ฝากหุ้นโรงพยาบาล 5 ตัวนะฮะที่จะพิจารณาสำหรับการลงทุนเด่นมากคือBDMS รองลงมาพระราม 9 บางกอกเชนต่ำบำรุงราษฎร์น่าสนใจแล้วก็
อือฮึ
VIS น่าเล่นเก็งกำไรครับผมครับ
อืมครับเอ๊ะพี่สุเชษฐ์พูดถึงตัวของมิ้นท์นะฮะเราได้เห็นในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนต่างชาติอะเริ่มเข้ามาซื้อกลับเข้ามาซื้อในแง่ของตัวมิ้นท์มากขึ้นในช่วง
ครับ ครับ
2-3 วันทำการที่ผ่านมาเอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณบ่งบอกอะไรหรือเปล่าสำหรับตัวของมิ้นท์ฮะ
คือในแง่อุตสาหกรรมเนี่ยมันคงเล่นข่าวในแง่ของการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
ครับ
แต่โดยภาพรวมใหญ่ผมทำโรงพยาบาลอยู่ผมทำโรงแรมอยู่4ตัวเซ็นเทลดูเด่นกว่านะครับเซ็นเทลเนี่ยดูเด่นกว่ามากนะครับในขณะที่ตัวมิ้นเนี่ย
อือฮึ
ผลการดำเนินงานของมิ้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยมิ้นจะได้แค่ใกล้เคียง
อืม
นะไม่สามารถ beat ได้นะครับเพราะนั้นระดับราคาของตัวมิ้นเนี่ยน่าจะมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น
ครับ อือฮึ
ไปที่ระดับราคาอย่างที่ผมกลับเรียนฮะ25 บาทเป็นราคาเป้าหมายของตัวมิ้น
ครับ
นะไม่น่าจะทะลุภัยเล่นที่ระดับ27 บาท28 บาทที่เราเคยลงทุนกันในขณะที่ตัวเอราวัณเนี่ยต่ำลงมาถึงระดับ2 บาทกว่าถ้าจะเป็นลักษณะของการ
ครับ
rebound
อือฮึ
กลับขึ้นไปเล่นเนี่ยเป้าหมาย3 บาทอีกตัวหนึ่งเป็นหุ้น SSR
อือฮึ
หุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นในแง่ของตัวผลการงานดีกว่าปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นหุ้นที่โดดเด่นมากนะฮะในแง่ของ2 บาทแต่เนื่องจากราคาหุ้นเนี่ยSSR เนี่ยมันเป็นหุ้นที่ลักษณะของการเก็งกำไรเป็นหุ้นบาทหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เล่นโดยส่วนใหญ่จะเป็นนักลงทุนรายย่อยในขณะที่3ตัวนั้นเนี่ย 2ตัวนะมิ้นกับตัวเซนเทลเนี่ยเป็นเรื่องของตัวสถาบันถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ อืม ครับ อืม
ถ้าพูดถึงมิ้นเองผมคิดว่าคงมีลักษณะของการ rebound ขึ้นมา ได้อันสืบเนื่องจากตัวตลาดกับสภาพคล่องของตัวตลาดดีขึ้นคนกล้ามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ในแง่ของตัวอุตสาหกรรมเนี่ยน่ากลับเสียดายฮะเพราะว่าเดือนนี้เดือนมกราเข้าไปแล้วอาจจะเป็นช่วงตรุษจีนนะที่จะสามารถขยับได้อีกระดับหนึ่งแล้วก็ไปรออีกทีคือช่วงของนู่นเลยฮะสงกรานต์
ครับ
นะเพราะฉะนั้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมยังเชื่อว่าอย่างนี้ฮะยังเชื่อว่า ช่วงนี้เนี่ยการเลือกตั้ง นะครับโพลต่างๆที่ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความสบายใจมากขึ้น
อืม
ไม่ได้มีการหักล้างกันมากนักเพราะนั้นการรวมตัวของ การเลือกตั้งเนี่ยนะฮะหลังจากเลือกตั้งแล้วเนี่ยเขาคงมองในเรื่องของ ทีมงานทางต่างๆที่น่าจะมีการทำให้ตัวระบบเศรษฐกิจสามารถเดินได้
ครับ อืม
ภาพโดยใหญ่ การเมืองในบ้านเราดีขึ้น
ครับ
นะภาพโดยใหญ่นะการเมืองในบ้านเราดีขึ้นภาวะเศรษฐกิจข้างนอกดีขึ้นเพราะนั้นแนวโน้มของตลาด
อือฮึ
1,300 เนี่ยผมไม่คิดว่าเป็นประเด็นนะฮะผมคิดว่าประเด็น
อือฮึ
1,320 ถึง 1,350 น่าจะเป็นเป้าหมายของตัวตลาดซะมากกว่าในรอบนี้ฮะ
อืม
เพราะโดยภาพใหญ่ๆแล้วหมดไปมีเรื่องอีกอันหนึ่งที่น่าตามขนาดนี้เนี่ยข่าวภาษีทำฮะทำให้ตลาดต่างๆเนี่ยมีลักษณะของการเหวี่ยงตัวนะครับก็ ปานนั้นจะเป็นปัจจัยลบในแง่ของตัว เซนติเมนต์ของตลาดนะครับแต่ถ้าออกมาในทิศทางอย่างนั้นเนี่ยออกมาในทิศทางที่ดีเนี่ยเงินต่างๆที่เข้าสู่ในระบบประเทศต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ มันไม่มีการแข่งขันทางด้านภาษีและกระทบกับตัวอุตสาหกรรมต่างๆมันก็จะทำให้ภาพใหญ่ดีขึ้นภาพระยะสั้นอาจจะแกว่งตัวแต่ระยะกลางน่าจะเป็นลักษณะดีนะดูเรื่องภาษีทรัมป์ตอนนี้ฮะที่มีข่าวอีกอันหนึ่งที่การรวมตัวกันการฝึกอาวุธกันที่กรีนแลนด์
ครับ อืม
นะฮะที่ยุโรปนะอัน
อืม
ครับ
นั้นก็จะเป็นเรื่องของสงครามก็ลองดูฮะลองดูภาวะอุตสาหกรรมของน้ำมันว่าจะสามารถขยับในทิศทางเพิ่มขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนเป็นอุตสาหกรรมที่น่าติดตามนะตอนนี้ขณะนี้เดียวกันเนี่ยในกลุ่มไฟฟ้าดูโดดเด่นมากฮะช่วงนี้ครับผม
อืมครับ
ครับ
โอเคพี่สุเชษฐ์กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณสุเชษฐ์สุขแท้จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL ครับ
นะครับแหมจริงๆพี่สุเชษฐ์บอกผู้แนวรับนะผมว่าดูแนวต้านมากกว่าเพราะตอนนี้เปิดมาแล้วนะบวกสวนเหมือนกันนะ วันนี้บวกไป3จุดกว่าๆแล้วนะครับ